สวัสดีค่ะ My Soul Family ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ไกด์สมาธิ เชื่อมต่อกับ Higher Self ขั้นลึก เพื่อฟังเสียงการนำทางจากจิตวิญญาณ Higher Self ของคุณนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนโปรดอยู่ในสถานที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ของคุณ แล้วอยู่ในท่านั่งที่สะดวกสบาย พร้อมกับหลับตาลงเบาๆช้าๆด้วยความรัก ปิดโลกภายนอกของคุณ อนุญาตให้ตัวคุณเองได้กลับเข้าไปเช็คอินโลกภายในของคุณเองนะคะ ค่อยๆผ่อนลมหายใจของคุณให้ช้าลง และลึกยิ่งขึ้น พร้อมกับตั้งเจตนาในใจว่า วันนี้ฉันพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับ Higher Self ของฉัน พร้อมที่จะรับคำแนะนำ และรับเอาพลังงานบริสุทธิ์จากจิตวิญญาณของฉัน จากนั้นหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสักสามครั้งค่ะกลับสู่ลมหายใจปกตินะคะ จากนั้นค่อยๆผ่อนคลายร่างกายทุกสัดส่วนนะคะ ทุกครั้งที่หายใจเข้า รับเอาพลังงานแห่งความสงบเข้าสู่หัวใจของคุณผ่อนลมหายใจออกอย่างนุ่มนวล ปล่อยทุกความกังวลออกไปค่ะ ทุกครั้งที่หายใจเข้า คุณกำลังดึงพลังแห่งความผ่อนคลาย จากจักรวาลเข้าสู่ร่างกายของคุณ ทุกครั้งที่หายใจออก คุณกำลังปลดปล่อยสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณออกไป ทุกครั้งที่หายใจเข้า คุณรับรู้ทุกสัดส่วนของร่างกายของคุณ ผ่อนลมหายใจออก คุณรับรู้ว่าทุกสัดส่วนของร่างกายของคุณ รู้สึกผ่อนคลาย เบาสบายสบาย จากนั้น คุณหายใจช้าลงกว่าปกตินิดนึง แล้วส่งลมหายใจลงไปยังหัวใจของคุณ รับรู้ถึงพลังงานที่หัวใจหรือกลางหน้าอกของคุณ โฟกัสที่พลังงานกลางหน้าอก โฟกัสอยู่อย่างนั้น ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ความเงียบสงบ เข้าสู่ความว่าง ว่างอย่างลึกซึ้งนะคะ จากนั้น เราจะเปิดประตูพลังงาน ให้คุณจินตนาการว่า มีพลังเส้นแสงสีทองอร่ามไหลลงมาจากเบื้องบน เส้นแสงสีทองขนาดใหญ่นี้ ค่อยๆไหลเชื่อมตรง เข้าสู่กลางกระหม่อมของคุณ แสงนี้คุณรับรู้ได้ถึงความอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรัก ปล่อยให้แสงสีทองนี้ ไหลลงผ่านศีรษะของคุณ และไหลเข้าสู่หัวใจของคุณ อย่างเต็มเปี่ยม และกระจายไปทั่วทั้งร่างกาย แสงสีทองกระจายทั่วทั้งร่างกายของคุณ จากนั้น ที่หัวใจหรือกลางหน้าอกของคุณ ค่อยๆปรากฏแสงสีทองอร่าม จากจุดเล็กๆ ค่อยๆเปล่งแสง เปล่งรัศมีแสง ขยายวงกว้างขึ้นกว้างขึ้น แสงสีทองจากหัวใจของคุณ แผ่ขยายรัศมีแสงจนเต็มหน้าอก และแผ่รัศมีแสงออกไป นอกร่างกายของคุณเป็นวงกว้าง จนปกคลุมร่างกายของคุณ และนี่คือ แสงแห่งตัวตนที่สูงกว่า Higher Self ของคุณ ที่กำลังค่อยๆแผ่รัศมีออกไปเป็นวงกว้าง อย่างไร้ขอบเขตจำกัด และทันใดนั้นเอง คุณก็พบว่า ที่เบื้องหน้าคุณ มีร่างร่างหนึ่งกำลังเดินเข้ามาหาคุณอย่างช้าๆ ร่างนั้นเปล่งแสงสว่างอย่างอ่อนโยน และคุณรู้สึกได้ทันทีว่า นี่คือคุณ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ที่สุด Higher Self ของคุณนั่นเอง เธอยิ้มให้คุณ และเปิดแขนกว้าง รอรับคุณเข้าสู่อ้อมกอด คุณรับรู้ถึงพลังแห่งความรัก ความเมตตา และความสงบมั่นคง ที่เธอมอบให้ ในความเงียบนั้น เธอมีบางสิ่งอยากจะบอกคุณ จงฟังเสียงของเธอ และจดจำทุกคำ และหากมีสิ่งใดที่คุณต้องการถาม หรือต้องการคำตอบ ก็จงถาม และฟังคำตอบนะคะ เอาล่ะค่ะ คุณได้ยินเสียงการนำทาง และทุกคำตอบเรียบร้อยแล้ว คุณขอบคุณ Higher Self ของคุณ สำหรับทุกคำแนะนำและพลังงานที่ได้รับ และตอนนี้ให้จินตนาการว่า พลังของเธอและพลังของคุณ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยร่างแห่งแสง แห่ง Higher Self ของคุณ ค่อยๆแผ่ขยาย เข้าโอบล้อมรอบตัวคุณอีกชั้น พร้อมกับหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับคุณ ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีการแบ่งแยกอีกต่อไป คุณและ Higher Self คือหนึ่งเดียวกัน ขอบคุณ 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 จากนั้น ค่อยๆดึงจิตสำนึก หรือจิตวิญญาณของคุณ กลับคืนสู่ร่างกายนี้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกสักครั้ง รับเอาพลังงานใหม่เข้าสู่หัวใจ แล้วเมื่อคุณพร้อม ค่อยๆลืมตาขึ้นเบาๆช้าๆ พร้อมพกพาพลังและคำแนะนำจาก Higher Self กลับมาใช้ในทุกๆวันของคุณนะคะ และท้ายนี้เช่นเคยค่ะ ทุกคนสามารถกลับมาฝึกฝน เพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า Higher Self ของคุณกับคลิปนี้ได้บ่อยๆเท่าที่ต้องการเลยนะคะ และท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันโลกใบนี้ออกไปอีกนะคะ นอกจากนั้นหากท่านใดต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้สูงสุด หรือว่าไปสู่ขั้นกว่าอีกขั้นหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เพียงเชื่อมต่อชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แต่ต้องการที่จะฝึกฝนเพื่อการเป็นตัวตนที่สูงกว่า Higher Self ของคุณนะคะ ครูก็ขอเชิญชวนนะคะ มาลงคอร์ส Become Your Higher Self ของคุณได้นะคะ ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ใต้คลิป ทุกคนสามารถทักมาพูดคุยหรือขอคำปรึกษา และขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากครูก่อนได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง แล้วกลับมาติดตามคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ